อุปมาคือภูมิภาคอันน่ารื่นรมย์ ภูมิภาคอันน่ารื่นรมย์เป็นอุปมาแทนนิพพาน ไปดูภพ อุปมาแทนนรกก็คือหลุมถ่านเพลิง สัตว์นรกเปรียบเหมือนการที่บุรุษถูกลากแขนสองข้างจับลงไปในหลุมถ่านเพลิง อุปมาเดรัจฉานเปรียบเหมือนบุรุษตกลงไปในหลุมอุจจาระ อุปมาเปรตวิสัยเปรียบเหมือนบุรุษบุคคลเนี่ย นั่งอยู่ใต้ต้นไม้ที่ไม่มีใบ ร้อนไหมล่ะร้อน อุปมามนุษย์เปรียบเหมือน บุรุษ นั่งอยู่ใต้ต้นไม้ที่มีใบดกหนา ก็ร่มเย็นหน่อย เทวดา เปรียบเหมือน บุรุษนั่งอยู่ในปราสาท ส่วนนิพพานเปรียบเหมือน ภูมิภาคอันน่ารื่นรมย์